สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nopporn Long Pai Ruai นะครับ วันนี้อยู่ในรายการลองไปเรื่อยรีวิว โดยสิ่งที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ เขียงครับ เป็นเขียงอ่าง เขียงที่ใช้ล้างได้ด้วย ใช้เป็นอ่างล้างได้ด้วย วันนี้เราจะมารีวิวกันเพราะสินค้าเป็นสินค้าขายดีแทบจะเป็นอันดับหนึ่งใน Shopee เลย ดีไม่ดียังไง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันดูครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูเขียงกะละมังนะครับ ตัวเขียงเป็นเขียงพลาสติกนะครับ ด้านหลังมีฐานสี่ฐานนะครับผมไว้ใช้รองรับน้ำหนักเขียง เขียงพลาสติกเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดใช้หั่นผักหั่นเนื้อเนี่ยจะดีนะครับ แต่ตัวนี้ผมอาจจะไม่แนะนำนิดนึงเพราะว่าขาตั้งมันเป็นสี่จุด ถ้าเกิดใช้ใช้สำหรับบดเนื้อสับเนื้อหั่นกระดูกเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการรองรับแล้วเขียงอาจแตกหักได้เพราะว่ามีพื้นที่มีช่องว่างระหว่างตัวเขียงกับตัวถาดนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสับแรงๆเนี่ยอาจจะหักได้อันนี้ไม่แนะนำนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดเป็นหั่นเนื้อธรรมดาเนี่ยพอได้อยู่ โอเค ตัวนี้จะมีช่องระบาย ตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับระบายน้ำนะครับ ถ้าเกิดเกาะกดเข้าไปตรงกลางปุ๊บ ตัวปุ่มก็จะเด้งลงมานะครับ ลักษณะนี้จะเด้งลงมา ให้น้ำสามารถไหลออกไปได้ครับ ถ้าเกิดปิดลงปุ๊บ น้ำก็จะไม่สามารถไหลลงไปได้นะครับผม โอเค เมื่อพับลงมาแล้วลักษณะนี้จะเป็นเขียงครับ แต่ถ้าเกิดเราดึงขึ้นปุ๊บ ก็จะเป็นกะละมังในตัว อันนี้คือชั้นชั้นแรกของกะละมังนะครับ ชั้นแรกของกะละมัง ตัวนี้สามารถใส่ผักชิ้นเล็กๆในการล้างได้นะครับผม ถ้าเกิดเราดันขึ้นมาอีกรอบนึง ฟึบ ฟึบ ก็เป็นกะละมังที่ก้นลึกขึ้นนะครับ จะสามารถจุน้ำได้มากขึ้น สามารถล้างผักหรือผลไม้หรือเนื้อสัตว์ที่ใหญ่ขึ้นได้ เช่น มะม่วง อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเทน้ำล้างให้ดูนะครับโอเค เทน้ำให้เต็มเลย ตัวนี้ผมเทน้ำไป หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็สามารถรองรับได้ครึ่งหนึ่งของกะละมังนะครับ พอเทแล้วเราก็ค่อยล้างนะครับ ค่อยๆล้างได้ โอเค เมื่อล้างเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถเทน้ำทิ้งได้เลยนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ผมเจอปัญหาแล้ว รั่วครับ รั่วครับ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้ตัวสะดือรั่วครับผม สะดือด้านล่างรั่วไม่สามารถจะกันน้ำได้หมด เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นในแง่ของความผิดพลาดของผลิตภัณฑ์นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถจะกันน้ำได้ เพราะงั้นถ้าเกิดจะใช้ล้างเนี่ยก็แนะนำให้ล้างใกล้ครัวใกล้ซิงค์นะครับ น้ำจะได้ไม่รั่วออกมา เดี๋ยว ผมจะขอไปเทน้ำทิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาหั่นผักอะไรให้ดูครับ เทน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการเช็ดทำความสะอาดเขียงให้เรียบร้อยนะครับผม โอเค ทีนี้สีเขียงก็สะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหั่นผัก เดี๋ยวผมจะหั่นแครอทให้ดูก่อนนะครับผม จากนั้นผมจะลองปอกแตงโมให้ดู ซึ่งแตงโมผมจะปอกวิธีธรรมดา กับวิธีที่มันดูเก๋ไก๋กว่าเดิมขึ้นมาเล็กน้อยให้ท่านได้ชมนะครับ อันดับแรก เดี๋ยวผมลองปอกแครอทด้วยเขียงตัวนี้ให้ดูก่อน เพราะแครอทค่อนข้างแข็ง เมื่อกดลงไปในเขียงตัวนี้แล้วจะมีปัญหาไหม ลองดูครับ อันดับแรกเลย หั่นแครอทก่อน โอเค แข็ง แข็งระดับแครอทก็สามารถรับได้นะครับ เขียงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม โอเค ไม่มีปัญหานะครับ อืม แต่สภาพตอนหั่นนะครับ เวลาหั่นอย่างเงี้ย รู้สึกว่าตัวเขียงเนี่ยกดลงไปแล้วยุบเหมือนกัน เพราะนั้นอย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปครับ ถ้าเกิดจะหั่นพวกกระดูกหมูสับกระดูกหมูแรงๆเนี่ย เกรงว่าเขียงจะรองรับไม่ได้และหักครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการปอกแตงโมให้ดูครับ เทน้ำทิ้งเรียบร้อยทำความสะอาดโต๊ะเรียบร้อย ต่อไปผมจะลงปอกแตงโมครับผม เฮ้ยชาแตงโม มีดมา ลองดูนะครับ อันดับแรกก็ ผ่าแตงโมเป็นสองซี่ก่อน หลังจากนั้น ปกติเวลาปอกแตงโมครับ เราก็จะผ่าครึ่งทีเนาะ และ โดยมากถ้าเกิดทำเสิร์ฟใส่จาน ก็ทำการหั่นอีกทีนึงนะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นที่เราเจอกันมากที่สุดคือหั่นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็หั่นลักษณะนี้ นะครับ พร้อมเสิร์ฟใส่จาน แต่วันนี้เราจะหั่นในอีกวิธีหนึ่งดูครับครับทำความสะอาดเขียง ข้อดีอย่างครับ เขียงนี่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช้รองน้ำซึ่งน้ำมันรั่วเมื่อกี้นะ เราก็ใช้กระดาษหรือผ้าอะไรมาเช็ดเนี่ย มันก็ช่วยให้พวกเศษที่เป็นน้ำหรือสิ่งสกปรกลงไปด้านข้างได้ เราค่อยมาล้างอีกทีหนึ่ง นี่คือในแง่ของไม่ใช้รองน้ำนะ เพราะรองน้ำยังไงตรงนี้มันก็รั่ว แต่ถ้าเกิดสับแตงโมหั่นผักอะไรที่เปียกน้ำอยู่อ่ะ มันพวกสิ่งที่เปียกมันลงด้านข้างได้ แต่นั้นค่อยเอาไปล้างอีกที ก็ดี ก็สะอาดดี ต่อไปเราจะหั่นแตงโมในอีกแบบหนึ่งดู อันนี้คือแตงโมอีกซีกนึงที่เหลือนะ แทนที่ผมจะหั่นแบบเมื่อกี้ ผมคว่ำ คว่ำก่อน หาครึ่ง อ่า หาครึ่งนี้ก็จะหั่นง่ายกว่า มาจับจากด้านบนถูกไหม หั่นแบบนี้ก็จะง่ายกว่า จากนั้น ต่ออีกครึ่งหนึ่ง โอเค ก็จะได้อีกซีกหนึ่งแล้ว เมื่อเหลือซีกนี้ หั่นยังไง บางคนอาจจะหั่นอย่างนี้ถูกไหม อันดับแรก ผมจะลองหั่นแบบตรงนี้ดูก่อนนะ โอเค หั่นทั่วไปหั่นแบบตรงก็จะได้เป็นชิ้นแบบปกติแบบเมื่อกี้ถูกไหมครับ เป็นชิ้นตามปกติเลย นะ สวยงามไม่สวยงามแล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าเราหั่นอีกแบบนึง มันจะได้ความสวยงามแบบนึง เดี๋ยวผมทำให้ดู เช็ดเขียงให้เรียบร้อย นะครับ เอาแตงโม ซีกที่เราหั่นเมื่อกี้มา เสร็จแล้วแทนที่เราจะหั่นแนวตรงนะ เราหั่นแนวเฉียง ครับผม เป็นไง ดูเก๋ไหม เทียบกันเดิมนะครับ อันปกติ ให้ทุกคนเทียบนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ หั่นตามปกติกับหั่นเฉียงนะฮะ ลองดู นี่หั่นปกติ อันนี้หั่นแนวเฉียงนะครับผม ก็จะเห็นนะครับว่าการตัดแบบเฉียงเนี่ยจะมีความสวยงามกว่า อาจจะไม่ค่อย อาจจะดูไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ แต่การตัดแบบเฉียงเนี่ยจะดูเก๋ไก๋กว่าเล็กน้อยนะครับ ไม่มาก เล็กน้อย แล้วก็จัดออกมาได้สวยกว่านะครับ นี่ครับผม จานซ้าย จะเป็นแบบตัดปกตินะครับ ส่วนจานด้านขวาจะเป็นแบบตัดเฉียงนะครับ อันนี้แบบปกตินะ อันนี้เป็นแบบตัดเฉียง เห็นว่าตัดเฉียงจะมีความเก๋ไก๋มากกว่านะครับ แต่ผมตัดแบบไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ มันเลยแบบ ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดตัดแบบเน้นคมเน้นอะไรเนี่ย จะมีความสวยงามมากนะครับ นี่แบบตัดเฉียงนะครับ สรุปนะครับ เขียงกะละมังใช้ดีไหม เดี๋ยวขอสรุปกันนะครับ อันดับแรกเลยคือเขียงกะละมังนี้ราคาเพียงแค่ ห้าสิบเอ็ด บาท ราคาค่อนข้างถูกนะครับ ส่วนฟังก์ชันเนี่ยก็สามารถใช้เป็นเขียงได้ด้วย และสามารถพับขึ้นมาเป็นกะละมัง และล้างผักผลไม้ล้างพวกเนื้อสัตว์ก่อนก่อนที่จะไปหั่นบนเขียงนี้ได้เลยนะครับ ข้อดีคือสะดวกสบายครับ แล้วก็ สามารถพกพาไปได้ เบาใช้ล้างได้ใช้หั่นได้ในอันเดียวกัน ข้อเสียคือไม่รู้จะเป็นเฉพาะอันนี้หรือเปล่านะ หรือเป็นเฉพาะอะไรเป็นหลายๆอัน ฟังก์ชันการเดนน้ำการกันน้ำไม่ดีครับ ของผมไม่สามารถกันน้ำได้ เมื่อทำให้ปิดสนิทแล้วเนี่ยน้ำยังไหลออกมาได้อยู่ยังหยดได้อยู่ เพราะฉะนั้นเขียงนี้เหมาะเอาไปใช้กับตรงซิงค์ ในแง่ของความจุของกะละมังแบ่งออกเป็นสองชั้นนะครับ ชั้นแรกชั้นนี้อาจจะเป็นการรองน้ำก่อน อาจจะใช้รองอ่าและหั่นผักชิ้นเล็กๆได้นะครับ ส่วนชั้นที่สองเนี่ย จะเป็นการการดันขึ้นมาเพื่อล้างผักที่ใหญ่ขึ้น เช่นมะม่วงหรือแตงโมเป็นต้นนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ลองทำชั้นที่มัน ทำทำล้างแตงโมในชั้นนี้ ซึ่งก็พอล้างได้อยู่หรอก แต่ก็ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ คือดึงชั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งปุ๊บก็พอล้างสะดวกขึ้นเหมือนกัน ก็ใส่ผลไม้ได้ใหญ่ได้ใหญ่มากขึ้นนะฮะ โอเค ต่อมา ในแง่ของความทนทาน ตัวตัวเขียงกะละมังเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอ่างอาบน้ำพกพาที่ผมรีวิวไปเมื่อคราวก่อน คือด้านข้างเนี่ยจะเป็นยางนะครับผม สามารถดึงเข้าดึงออกเพื่อสามารถจัดเก็บได้นะครับ ไอเดียเดียวกันเลย ไอเดียไอเดียเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับผม ตัวยางค่อนข้างทนทานนะครับ ไม่ไม่ขาดง่ายนะครับ แม้แต่ตอนทำเป็นกระทะนี่ ตอนทำเป็นเป็นเป็นเขียงผู้ผิดครับ ตอนทำเป็นเขียงครับผมขออนุญาตดันลงนะ อาจจะกดลงยากนิดนึงนะครับผม เพราะว่ารอยพับต้องจับนิดนึง พอทำเป็นเขียง และใช้มีดหั่น ทำให้ดูนะครับ ตัวยางที่รองเนี่ย ตัวยางที่รองเห็นไหม ก็จะไม่โดนมีดครับ เพราะว่าตัวยางที่อยู่ด้านข้างเนี่ย มันอยู่ระดับที่ต่ำกว่าเขียงนะครับ เมื่อเวลาหั่นเนี่ย ก็จะไม่โดนยางด้านข้าง เพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องที่มีดจะไปโดนยางด้านข้างทำให้ตัวเขียงรั่วครับ แต่ก็เท่านั้นอ่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวกันน้ำ จุกกันน้ำมันกันน้ำไม่ได้ น้ำก็ไหลลงดีนะครับผม ทีนี้ความสะดวกกับราคาเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะ ความสะดวกกับราคานี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย ใช้ล้างผักผลไม้ก่อน แล้วก็เดนน้ำออกตรงซิงค์พอดีแหละ จะได้ไม่ต้องไปปนเปื้อนพวกสิ่งสกปรกที่เราล้างในซิงค์อะไรประมาณนั้นนะครับผม ต่อไปให้คะแนน ตัวนี้เต็มสิบผมให้ แปดครับ ผมให้แปดคะแนนนะ แง่ของความสะดวกและฟังก์ชันการใช้งาน ผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ไม่ค่อยชอบเอาอาหารไปล้างตรงซิงค์เท่าไหร่ เพราะซิงค์เนี่ยเราใช้ล้างจงล้างจานอะไรเงี้ยมันจะมีคราบสกปรกหรือคราบความชื้นตรงนั้น ถ้าเกิดว่าเราเอาอาหารไปใส่แล้วล้างตรงนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยพวกสิ่งสกปรกแบคทีเรียจะปนเปื้อนได้ ถ้าเกิดเราล้างเขียงให้สะอาดฆ่าเชื้อเขียงให้สะอาดก่อน แล้วก็เอาผักผลไม้เนื้อสัตว์มาล้างในนี้ แล้วก็เดนน้ำออกณตรงซิงค์นั่นเลยแหละ แต่ไม่ต้องเอาของออกนะ หลังจากนั้นก็หั่นในนี้เลย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ผมชอบนะ ผมชอบนะ ผมให้คะแนนประมาณนี้แหละครับผม ถือว่าสะดวกครับ ทำไมไม่ให้เต็ม ทำไมไม่ให้เก้าไม่ให้สิบอ่ะ ตัดเรื่องเดนน้ำ โอ้โห ถ้าเกิดตรงนี้นะมันกันน้ำได้ดีนะ ผมได้คะแนนสูงกว่านี้ครับผม แต่ว่ามันไม่สามารถจะกันน้ำได้ อาจจะเป็นเพราะตัวนี้หรือเปล่า แต่ถึงงั้นก็เถอะ แสดงว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็ก็มีปัญหา ก็ถือว่ามีข้อ error ตรงนี้ ผมให้คะแนนเท่านี้พอนะครับผม โอเค แต่อย่าลืมนะครับ ผมแนะนำให้หั่นเฉพาะผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์ธรรมดา ไม่แนะนำให้ใช้สำหรับสับหมูบดละเอียดหั่นกระดูก เพราะว่าเขียงมันจะรองรับน้ำหนักไม่ได้ เพราะด้านล่างเนี่ยมันทำเป็นจุดรองสี่จุด ตัวเขียงจะไม่แนบชิดกับพื้นนะครับ จะเป็นแค่ขาที่มันรอง เพราะนั้นหากมีการลงน้ำหนักมากๆที่เขียง เขียงอาจจะหักหรืออะไรได้ พลาสติกอะพลาสติกอะมันทน แต่เมื่อลงกระแทกบ่อยๆเนี่ยอาจจะมีรอยร้าวหรืออะไรก็ได้ เพราะนั้นความทนทานมันก็จะลดลงและเสียงมันจะค่อนข้างดังเวลากระแทก เพราะว่ามันมีช่วงรอยต่อระหว่างตัวฐานเขียงครับผม วันนี้อา อาจจะมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ การหั่นแตงโมเนี่ยก็เป็นการแนะนำการหั่นอีกแบบนึงนะ ถ้าเราไปประยุกต์ใช้ดูได้ คือบางคนอาจจะเบื่อหั่นแบบเดิมแล้ว หรือมันดูไม่เก๋เนี่ย การหั่นแบบนี้ก็จะดูเก๋ไปอีกแบบนึง มันไม่ต่างกันมากหรอก แต่มันแค่ดูเก๋ขึ้น ดูทันสมัยขึ้นมานิดนึงเท่านั้นเองครับผม วันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมารีวิวเรื่องอะไรกัน เราจะเอาอะไรมารีวิว เดี๋ยวเรามาดูครับ ส่วนวันนี้ Nopporn Long Pai Ruai ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ